ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวสะสมเวลาเพิ่มกับโจทย์เกม Super Game ในเกมที่2เกมนี้ครับ
เย้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาถึงด่านนี้แล้วด่านของสกอตวิตามินซีครับด่านนี้เด็กๆต้องใช้ความพร้อมและความแข็งแรงของร่างกายที่ต้องคานมารับลูกบอลรับได้เข้าไปรับไม่ได้ก็เข้าเหมือนกันเข้าลงไปในน้ำ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วไอไปได้ ไปไอค่อยๆโอ้ยเอียงเอียงเอียง ท่าทางวันนี้ไอยังไม่ได้กินข้าวมานะครับ ไอกินข้าวก่อนไหม ลูกบอลลูกบอล ไปแล้วลูกบอล มาดูไอ เกือบได้เพราะฉะนั้นไอทำไม่สำเร็จถ้าพร้อมแล้วหมิงไปได้ เอาละเว้ยน้องวินหัวทิ่มเลยน้องหมิงเอ้ยโอ้โห โอ้ยลูกบอลมา แล้วเบงช่วยเลยโอ้โห ไม่สำเร็จ แพ้พร้อมแล้วเตรียมตัว ไปได้ แพ้สู้สู้ สู้ไม่ได้ล่วงน้ำเลยแพ้ มา ลูกบอลมาแล้วแพ้แพ้ วับ
Super Game ท้ากับทาย ข้อนี้ให้ทายว่าแพรของเราจะผ่านด่านหรือไม่ครับ กองเชียร์ว่าผ่านไหม ทำไมนนท์ถึงคิดว่าผ่านครับเห็นบอลมันจะลงหรือยังไงครับ
เพราะว่ามันลงมานิดนึงแล้วมันตรงกับหัวแสดงว่ามันลงมา
ดาแล
โดนหัว
ก็เห็นมันจะลงอยู่แล้วมันอยู่แบบนี้แหละแล้วก็หัว
อ๋อนี่ก๊อบแก๊บคิดอย่างนั้นเลยนะครับดังนั้นพวกเราทายว่า ผ่านจริงหรือเปล่าครับถ้าผ่านได้5วินาทีนะครับไปชมเฉลยจ้า
แพ้ วับ โอ้ยนิดเดียวชนขอบไปเพราะฉะนั้นตกน้ำและในด่านของสกอตวิตามินซีไม่มีเด็กคนไหนทำได้เลยสักคนเดียว
ไม่ผ่านครับ มายังไม่ได้อีก5วินาทีนะครับเสียใจมากไหมเนี่ย โอ้โหเริ่มมีการแสดงอาการแล้วใจเย็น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 เย็นใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไม่ขอโต๊ะลูกไม่ขอโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะจะพังซะก่อนนะครับเดี๋ยวเราให้เวลาพักสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับเรามาลุ้นต่อกับ Super Game อีก2เกมครับ ใจเย็นๆลูกโอ้โห
เด็กคือทุกๆคนเธอยังจำ
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วง Super Game กับสกอตวิตามินซี ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วง Super Game กับสาหร่ายยูนิ555
สถานการณ์น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าเล่นไปหลายเกมเพิ่งจะมีแค่5วินาทีครับแต่ว่ามีโอกาสสะสมเวลาเพิ่มกับอีก2เกมในช่วง Super Game เริ่มจากเกมนี้ครับ
แต่ว่าตอนนี้มาถึงด่านนี้เลยครับกับด่านของสาหร่ายอยู่นี่555แต่ด่านนี้ขอบอกเลยว่าเด็กๆทุกคนของหัวหน้าแก๊งที่จะมาแข่งเกมนี้ต้องใช้ความว่องไวเพราะว่าต้องหนีนี่เลยหัวหน้าแก๊งจะมาคอยเจาะลูกโป่งปังปังปังถ้าหนีไม่ทันตกน้ำน้องฟุกเตรียมตัว ไปได้ เงี้ยวโอ้โห หาห่วงไม่เจอ ลูกโป่งไล่มาแล้วนะฟุก ไม่ต้องรีบ โอ้ยสำเร็จ น้องเอ็มพร้อมแล้วไปได้ โอ้โห เอ็มเป็นยังไง เอ็มเสียหลัก จะแก้คืนได้ปะวะ จะแก้คืนได้ปะวะ น้องโชโชพร้อมแล้วไปได้ โอ้ยขาเข้าไปในห่วงถือว่าแม่นถือว่าแม่นแต่ยังไงยังไง โอ้โหเอาขาโอ้โหกำลังแขนดีมาก โอ้โหอึ๊บอึ๊บอ้าว ลูกโป่งมาแล้วโอ้ยโช โชทำไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นในด่านนี้เลยกับด่านของซาร่าอยู่นี่ฮ่าฮ่าฮ่ามีเด็กทำได้แค่คนเดียว
Super Game ท้ากับทาย โจทย์ข้อนี้เราขอท้าน้องๆครับไม่รู้ว่าใครทานสตรอเบอรี่ได้บ้าง มาร์คทานได้นะงั้นท้ามาร์คก็ได้ท้ามาร์ค
เจ็บด้วย เจ็บด้วย
กับโจทย์เกมนี้ครับ เกมนี้มาร์คเป็นตัวแทนนะครับจะต้องโหนตัวงับสตรอเบอรี่ให้ทันภายในเวลา10 วินาทีนะครับแค่คำเดียวนี่ ชนะเลยนะครับได้5วินาทีเป็นเวลาสะสมนะมาร์คพร้อม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ เอาหน่อยแล้วลูกเร็ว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 เอาหน่อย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 ขายังงอขายังงอโอ้โหมาขางอไปหน่อยทำไม่ได้ครับ มา ตอนนี้มีแค่5วินาทีครับต้องลุ้นในเกมสุดท้ายว่าจะสามารถทำสำเร็จหรือเปล่ากับโจทย์เกม Super Game เกมที่4ครับ
เอาละเด็กๆ <laughs> มาถึงด่านนี้เพื่อนๆของเราต้องมาแข่งกับหัวหน้าว่าใครจะฉลาดกว่ากันนะน้องกิ๊ฟพร้อมนะคะคำถามมีอยู่ว่านักฟุตบอลที่แข่งฟุตบอลในสนามมีรองเท้าฟุตบอลทั้งหมด11คู่ใช่หรือไม่ข้อ1ใช่ข้อ2ไม่ใช่ล่วงเลย เร็ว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 ว้าวตอบข้อ1เป็นคำตอบที่ผิดเพราะว่าในทีมฟุตบอลมีนักฟุตบอลตั้ง11คน2ทีมเพราะฉะนั้นต้องมีรองเท้า22คู่ น้องต้นพร้อมไหมครับคำถามมีอยู่ว่า กีฬาฟุตบอลห้ามใช้มือใช่หรือไม่ข้อ1ตอบใช่ข้อ2ตอบไม่ใช่ล่วงเลย ว้ายตอบข้อ1เป็นคำตอบที่ ผิดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาอะมีผู้รักษาประตูด้วยมับเซีย น้องเจมจ๋าทีมฟุตบอล1ทีมมี11คนใช่หรือไม่ข้อ1ตอบใช่ข้อ2ตอบไม่ใช่ล่วงเลย
Super Game ท้ากับทาย ข้อนี้น้องๆต้องทายว่าพี่เจมส์จะผ่านเข้ารอบหรือไม่ครับกองเชียร์ว่าผ่านไหมครับ กองเชียร์ว่าผ่านพวกเราว่าผ่านไหม ผ่านนะครับถ้าหากว่าทายถูกรับ5วินาทีสุดท้ายครับทายไม่ถูกก็โอ้โห อาการหนักเลยวันนี้ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ว้าว ตอบข้อ2เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เขารู้ได้ยังไงอ่ะเพราะว่าทีมฟุตบอล1ทีมน่ะไม่ใช่11คนครับเพราะว่าเขาต้องมีตัวสำรองกันด้วย ด่านของทิวลี่ทวินมีเด็กตอบถูก1คนนะเฮ้
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วง Super Game กับทิวลี่ทวิน
ถูกต้องครับ เก่งมาก ข้อสุดท้ายนี่ทายถูกนะครับได้เวลาสะสมเพิ่มอีก5วินาทีเป็น10วินาที10วินาทีนี้มีความหมายและมีคุณค่ามากเพราะว่าเราจะต้องนำไปเล่นในช่วงซูเปอร์โบนัสนะครับถ้าหากว่าทำสำเร็จเนี่ยจะได้รับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์กีฬามอบให้กับโรงเรียนของพวกเรารวมมูลค่า 30,000 บาททีเดียวนะครับอ้าวก่อนแข่งรวมพลังใจหน่อยรวมพลัง ระวังเตรียมตัว เริ่มจ้า สูงหน่อยลูกดีมากโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเข้ามาเลยเส้นนะครับโอ้ ขนาดเผาขนแบบนี้นะครับหมดเวลาทำไม่ทันจ้า
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดยสแน็คแจ็ค น้ำดื่มสิง ซูโม่มินิคุกกี้ สกอตวิตามินซี สาหร่ายยูนิ555 ทิวลี่ทวิน ริปลีย์บิลิฟอิทออนนอตพัทยา dexclub.com
มาวันนี้สู้เต็มที่นะครับ เวลาซุปเปอร์จิ๋ววันนี้กำลังจะหมดลงแล้วนะครับแต่ว่าเวลาใน Facebook กำลังเปิดให้บริการน้องๆอยู่นะครับ search คำว่าซุปเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็เป็นสมาชิกของเราแล้วนะครับตอนนี้มีกิจกรรมร่วมสนุกนะครับกับกิจกรรมคำสอนของแม่นะครับลองไปอ่านรายละเอียดกันดูนะครับพี่ซุปมีของที่ระลึกมอบให้นะครับเป็นกระติกน้ำร้อนน้ำเย็นที่สามารถใส่รูปน้องกับคุณแม่ได้ด้วยนะครับมอบให้เป็นของขวัญ10รางวัลครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมรายการนะครับอ้าวปรบมือให้คนเก่งของเราหน่อยทั้ง4คนครับขอบคุณมากพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า